แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ ฉันลาสิได้นอกกาวเอานิทานเก่าเท่าผ้าแดงแฝงนครผาพงขันทรงไง โอ้ยสมัย นั้น และความรักมีแนวกันสายสัมพันธ์ได้ขาดทองเมืองจมลงเป็นหนองมองบ่เห็นนอวันน้อยเลยตายจ่อยขอบหักหลายเพิ่นบาน้อ หอดบ่มีนอผู้ใดนางไงมาเฮียงหมอนละเป็นย้อนนำพังคิงก็หอกขาวนอแปลงล่าง ละหักของนางเลยสิ้นตายจมดินย้อนหนักคนเรื่องนี่เกิดมาโดนหลายสัวคนผ่านลำจนมากำหอดหมู่เฮา คนก็จังได้เบาเอินบุญพระยามานเฮาต้องทานเงินคำให้ผู้เขาดอกมาเซิง ละเหตุตามเปิงกำหนดใบผู้ใดมาต้องทานแจกแปลกแต่ขิงจังว่าไว้ให้เฮาได้ละลึกถึงดอกพอเอ้ย เดือนหกมาฟ้าห้องตึงกินต้มเอื้องยามเดือนหกอยากให้ฝนตกแข็งต้องแต่งบุญโอ้ยไฟ บัง ฟังแล้วจำเอาไว้ให้นำไปดอบอกต่อบุญบังไฟ พญาขอมเป็นคนก่อ แปลงกันมาตั้งแต่กี้เอาเมืองบาน ต่อพนัน พญาขอมนอว่านั้นคันเป็นผู้คันเดิมพัน หลักสำคัญเมืองบาดาลเป็นหมู่มานนมารวม ละบ่ยอมความนอกันแล้วแนวผีคนกับผีนาคหากบ่มีเท่าสกาเทวราชมาประกาศออกหามต้องกลายเป็นนอแม่น้ำบ่มีมองดอกเฮ็ดกินอีพอเอ้ย แล้วสงครามนาคพังคีมพร้อมทั้งผีผาแดง ก็หักยังนอบ่สิ้นไพอินสั่งให้ลงเอ่ยเลยต้องไปตามเลยต่อมาจนเดียว นี้ เพิ่นหนักมีนอบทเสิ มาถึงเดือนแล้วก็ว่าหัวหน้าเป็นน้อพวไปตามต้อยซอยนำบัดนี้จำน้อแล้วจำให้เจ้านำดอกจังหวะบอนมันมีสาระขันต่อไปให้ฟัง เสือ แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ยถึงเวลาแล้วเด้อจ้าศิลากันซ้ำสากร ตอนนี้ขอน้อพักไป โอ้ยพักไว้ คันไปหนาว ให้เจือโอ้ยไปหนาให้เจือเด้อสุมเฮา โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ละนา โอ้หมอแค้นข่อยคือได้การแถววะ ได้รับสม โอ้ย โอ้ยละน้อง แล้วเสียหลายเดือนเสียหลายเวลาหน่อยบ่หวังคอยสิได้ อยู่ เสียได้ยาเสียได้ปู เสียได้สู่ผัวบ่ทัน คันได้เว้า เสียได้เจ้า ผัวนั่งฟังเสียได้เจ้า ผัวนั่งฟังโอ้ยเด้ น้อง เอ้ยน้อง นางเอ้ยละนาง จังว่าสมควรแล้วสิลำลาพาจากภาคจากพวกพี่น้องลุงป้าดอกเพื่อนฝูง สิลาลุงลาป้าอาวาเอ้ยพร้อมทั้งหมู่พร้อมทั้งสู่ผู้บ่ทันได้เบาสิลาเจ้าจากไป อยู่ดีแกนให้ยอดสง่าตาหวานละหามีงานข้าวหลังกะจังน้ำนอ ไปจ้างสิบ่เอาเงินซ้ำสิมาลำให้เป่าเป่าว่าแต่เจ้ามาคอยมาเจ้าสิมาช่วยดอกช่วยงานบ้านหมอลำสังเวียนนี่นางก็หักอยู่นอทรงทรงที่อยู่ภูมิสถานอยู่อำเภอสมเด็จคำที่จังหวัดกาฬสินธุ์ชื่อเสียงกระใจฟงเพื่อนอยู่ขงทางเขาขอเชิญทรงไปพักแวง เนี่ยไปกินข้าวน้ำสาแล้วจังค่อยไป หรือว่าคิดจากไรไปติดต่อมาลำจังค่อยนำไปหาอย่าว่าไก่หรือไก่สังเวียนดังกะสิมาลำให้ในงานสมโภชบ่ให้เสียประโยชน์เจ้าเอาแม่หักแม่นจริงสังเวียนดังบ่แม่นคนใหญ่ยิ่งเด้อปู่ย่าลุงตาเด้อศรัทธากูสุคนสิลาแล้วลาเด้อหญิงชายสาวกูสุคนดอกม้วนพร้อมฉันขอลาเด้อเพื่อนนางขอเตือนเด้อพวงเอ้ย โอ้ยลาเด้อยามลาเด้อป่วยเจ้าตุ้มลูกบ้านหลานน้อยจงอาจาเลินลาทั้งเด็กหนุ่มน้อยให้ก็อยู่สุขีลาแล้วหนีบ่เตือนกันสิว่าฉันเป็นบ้าลาบ่ยอมือบายคือสังเวียนเป็นคนโง่ไปบ่สังพี่น้องคือจังฉันนี่บ่หูเป็นคนผู้บ่ได้เรียนลาเพื่อนแล้วสิได้ตาวลาพระก่อนเดิมลาก็เนอหลวงตามลาก็เนอสงตาผู้คนทรงสินสั่งกับทั้งสามเณรน้อยสังเวียนนางศิลา ก่อน แล้วขอโทษเด้อพี่เน้นเจ้าเป็นเน้นให้เจ้าหูเหตุวัดสิบประการเด้อพี่เด้อปฏิบัติครูบายาได้มีวันเว้นจังว่าเว้นเหลือเศร้าให้หากาน้ำใสให้เจ้าหักดอกไม้บูชาไหว้สวดมนต์ฉันเขาแล้วให้เจ้าทองหนังสือยาสะกินเขาเลี้ยงกากสิกินหัวเจ้าจังว่าถึงยามคายวิกาเลพ่อบายให้เจ้าลาปากทองประสงค์ตั้งละต่อบุญ แล้วคุณพ่อแม่เพื่อเลี้ยงหักนักเกิงคู่ขาตัวพี่เน้นคุณคู่บาอาจารย์หนักสำผู้นอเขากาเรียนนำคู่บานั้นมันบ่ดีเจ้ากะยาสวา เดนโน นับแต่หน้าหนึ่งนั้นไปทำสร้างจังเจริญของอันใดก็สิได้ผลบุญคุณซอยสัมบัตินี้สิลา สาวสำน้อยสิลา บ่าวสำน้อยเด้อเจ้าให้เจียว แล้วคำแพงเอ๋ยเจ้าเป็นสาวก็ให้ฟังคำห้าม คันบิดา พ่อกับแม่ เด้อคำเดิม หลักขั้นพ่อแม่ห้ามบ่อยากให้เล่นบ้าวนั่นในฟังคำเพิ่นแน่ยามพ่อแม่มักแล้วแม่นสิเล่นหอดเจ้าสองเท่าบ่ว่าหยังนะยามน้องอยากกินจีนยามน้องอยากกินข้าวเจ้าก็อย่าว่ามึงอยากยัดยอมึงบ่ พอบอกหนึ่งเข่าแรงยาหน้าสุนหุ่นหายยาได้บายเอากระบุงกระยังนั่นเตลงถิ่มเปียงปางให้นางยางเลียง ลาง เลียงลางบ่คือสร้างดอกไม้หง ลงเฮือนขึ้นหัวขั้นใดกะยาเต้นเหยียบยำเด้อคำเด้อและยางน้ำเฮือนยาวตีนสุดแป้นถุยล่างเซ็ตกะไดไปดังไฟหนึ่งเขาให้นางเว้าว่าอ่อนหวานว่าสาธุอีปูอีญาก้อนเสาขี้ไฟ หมูมาขึ้นทั้งเฮือนให้เจ้าไหลแน่เดิมกะมวยขึ้นทั้งเฮือนปลูกข่อยแน่แม่เจ้าเก็บปวดท้องทนเอาแสบสวงเอาขี้เท่ากลางขี้แซ่กินกะยังได้ มีคนมาขั้นกินเขา แล้วมีคนมาขั้นกินเขาเศร้าเฮือนเฮาขั้นจอดแวง ให้ระวังไว้แน่ ยามเขากินเขาเลี้ยวเขานั่นสิลักของ เป็นจังได ก็ต้องเกิดเจ็บท้องลมเท้าไตไป นี่ละเว้นน้ำท่านไตกระบองน้ำกุนท่อละนี้ก่อนเสาที่น้ำสู้อยู่ซอยคุณพี่เกลือและปลาแดกกีฬาที่นำใส่ว่าไรตามบวยตักน้ำยาวเคาะหัวกันเด้อคำเดิงจองคันฟ้อยยาวตีหัวน้องขั้นใดกินดองแล้วหลายปีมาจังเอิญข่อยกันมาห่วม แล้วเมื่อนี่เดืองบุญของเฮา คงสิบ่คันได้รวม เวลา หน่อย เสียห่างกัน เวลาหน่อยต้องห่างนี้เดี๋ยวคุณยายเอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ นา เอ้ย ลันนา นี่แหละพี่น้อง